สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะวันนี้เราจะมาทำลาบตับกันค่ะทุกคนทำยังไงตับหวานและก็เนื้อนิ่มด้วยค่ะ หน้าตาแบบนี้น่ากินใช่ไหมล่ะคะ เราไปดูกันเลยมาค่ะ เรามาเตรียมตับกันก่อนนะคะ ล้างตับให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆกันเลยค่ะ การเลือกตับก็ต้องเลือกตับที่สดๆมานะคะ หั่นเป็นชิ้นอย่าบางเกินไปให้หนาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เวลาเรานำไปลวกตับจะได้ไม่แข็งนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมไส้นะคะ ล้างไส้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน วิธีล้างไส้ไม่ให้คาวก็เคยทำคลิปไปแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ เตรียมไส้เรียบร้อยแล้วใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เรามาต้มไส้กัน ใส่ตะไคร้แล้วก็ไส้ลงไปเลยนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ ทุกคน เปิดแก๊สแรงๆไปเลยค่ะ นี่แล้วก็หรี่แก๊สลงเลยนะคะ ต้มไส้จนเปื่อยนะคะ ทุกคน ต้มไปเรื่อยๆ เมื่อเปื่อยเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ ทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเราก็มาลวกตับกันน้ำที่ลวกไส้นั่นแหละค่ะ การลวกตับไม่ให้แข็งเนื้อหวานนะคะ ใส่ลงไปในน้ำที่เดือดจัดแบบนี้คนๆๆแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ รับรองว่าเนื้อตับนิ่ม หวานแล้วก็ไม่แข็งด้วยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วก็เทลงภาชนะที่เราจะลาบกันเลยนะคะ เทไส้ลงไป ใส่พริกป่นลงไปเลย2ช้อน แล้วก็ข้าวคั่ว1ช้อน2ช้อน ผงชูรสผงนัวครึ่งช้อน ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาว เมื่อเรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูค่ะ รสชาติโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ผักกัน ใส่ผักชีลงไป ต้นหอมลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะนานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานกันเลยค่ะ เทใส่จานเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาน่ากินแบบนี้ลองไปทำกินกันดูนะคะ ตับหวานเนื้อนิ่มไส้ก็ไม่คาวด้วยค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ